ลืมจะลืมมาแล้วมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทะลุอยู่
ทะลุวะ เฮ้ยอ๋อใสสวยครับนี่มาแล้ว อือโชว์หน่อย อันแม่น นี่ครับ อือใสสวยๆนี่
เบิ่งครับเข้าหัว
กลางกระบาล
แม่นปานนั้น
สวัสดีครับครัวหลังบ้านครับวันนี้ ท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามายิงปลานะครับวันนี้ วันนี้จะพามายิงปลาตอนนี้ยิงโดนมาแล้วสองตัวเดี๋ยวพาไปลงดูครับ เดี๋ยวให้จานแป้นลงให้ดู คิดว่าน่าจะโดนนะสองตัว ไปเบิ่งกันครับว่าถือบ่ถือ แต่ แต่ผมคิดว่าน่าจะโดน ถือกี่ดอกคือ ใช่ล่ะจานแป้น ลงแล้วบ่ จานแป้นมาแล้ว ลองเบิ่งลองเบิ่ง คิดว่าถืออยู่ดอก
ปลาหยังปลานิล
ปลานิลปลานิล เป็นปลานิลนะครับปลานิลน้อยๆตัวน้อยๆดอกตัวบ่ใหญ่ดอก เดี๋ยวเบิ่งหมายว่าอู้ไปตะเลิกแท้
ยากที่เป็นเล็กนี่ มีหัว
อยู่นี่ตัวหนึ่ง อยู่นี่ตัวหนึ่ง สองนัดครับเดี๋ยวสิลงไปเอาไม้เบิ่งครับทายบ่ได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าผมยิงโดนนะ มีบอลูกพี่ อยู่นี่ละอยู่วงเจ้ายืนนะเอออยู่ข้างหน้านั่นนะ ว่าถืออยู่นะ โมมี
ผมมี
โอ้บ่ถือว่าตัวนี้ตัวใหญ่อยู่เลย ตัวเนี้ย
หงายท้องบ่ล่ะ
บ่หงายมันแนมบ่เห็นมันอยู่ไกล โอ้ยบ่ได้เอาเขตกันน้ำมาครับท่านผู้ชม บ่พอ
บ่
ไปพุ่นท่าน เปิดไม้ไปดีกว่าท่าน เดี๋ยวเปิดไม้บนนี้ไปนี่มันจะแนมเห็นทางหน้า เอาตัวแรกบ่เห็นครับสงสัยบ่ถือ <laughs> เอาเบิ่งตัวที่สองครับ เนี่ยอยู่บ่งั้นนะ มองให้ใสอ่ะเออ เปิดไม้นี่เลย เดี๋ยวจะเปิดไม้ไปก่อนครับ บ่พออีกแล้ว โอ้ยฟ้าวอีกแล้วเด้อดิ ยิงอยู่นี่ บ่มีเลย
บ่ถือบ่หยัง
ไป บัวพ่อครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปบ่งไม้
เอาไปก่อน
เปิดไม้ไว้ พอดีมีปลา เอาตอนนี้เจอปลาแล้วครับเดี๋ยวจานแป้นกำลังจะยิงเอาดูกัน โอ้ซูมไม่เห็นนะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับมีปลาตอนนี้อยู่ตรงนี้ นี่นี่อยู่ตรงนี้ อ้าวกำลังจะยิงแล้ว ผุนตัวผุนก็ขึ้นด้วยกันวะเอาตัวนี้ก่อน <laughs> ตัวผุนก็ขึ้นไว้ เอา เอา เอาครับท่านผู้ชมโดนแล้วครับ นี่ครับ ฝีมือนี่ครับจานแป้นครับยิง โดนแล้วครับลูกดอกครับโดนแล้ว กำลังสาวมาอยู่ตอนนี้ ตัวใหญ่บ่
ใช่พอได้
พอได้อยู่ กำลังสาวอยู่ครับท่านผู้ชมทำมาเบิ่งกัน
มันสู้วะมันสู้
มันสู้มันสู้มันสู้ เจอลูกดอกยิงเข้าไปเรียบร้อย แล้วครับโว้ยกำลังกำลังสิลงน้ำรุดพอดี เอาเอาเอา เดี๋ยวมาดูตัวกันว่าตัวใหญ่แค่ไหน หนักไอ้ลูกดอกมันวะ
ดอกนี่
จึมจึมมาแล้วมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอ๋อใสสวยครับ นี่เป็นไงล่ะนี่นี่ครับ นี่ครับ เข้าหลังทะลุ ใช้แล้วลูกดอกเออนี่ทะลุเลย อ่าไปครับเดี๋ยวเบิ่งกันไป คือเงียบว่ะถือว่าวะ ไฟแตกจากจากเดี๋ยวยังไปเบิ่งกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งยังน้อยครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวพาชมผลงานครับ กับกระบอกนี่ครับท่านผู้ชมแล้วมาดูกันครับตัวแรก ตัวนี้น่าจะประมาณโล
นั่นง่วงหมดนะ
<laughs> โมงมหรอก ตัวนี้น่าจะประมาณโลครึ่งครับ
เอาโจ้ๆนี่เลยบ่
เออ เห็นบลาจารย์
ม่วงอันนี้ใบม่วงครับ
อันนี้ใบบักม่วง <laughs> เอออยู่หันละ
เอ้า
ขวาอยู่ขวา เนี่ยลงมายังเห็นอยู่เลย
เคลียร์กันเลยเนาะ
ห่วย
ใบม่วงมันคือปลาวะ
อย่าว่าบ่เห็นเด้ หงายท้องแวบหลุด นี่มาแล้ว อือหือโชว์หน่อยอันแบน นี่ครับ อือใสสวยๆนี่
เบิ่งครับเขาหัว
กลางกระบาล
แม่นไปแล้ว
<laughs> ตัวนี้ตัวน้อยครับ เลย โอ้ยตัวน้อย
เขาหัวครับ
แนมอยู่ข้างบนว่าตัวใหญ่ นี่อีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็ตัวใหญ่อยู่ ไซส์กำลังสวย
กำลังลอยเลยครับ เดี๋ยวลมหมดเดี๋ยวมันจม
เคลียร์ส่วงหัวมัน เอาละ สามตัว
โอ้
นี่
ตาแตกครับ
สวยสวยสวย นี่ แน่นอนครับ ไป เอาเดี๋ยวมาดู
เอาวางเรียงกันมันบ่
เออ มาดูผลงานวันนี้กันครับที่ไปยิงมา โอ้โหโหโห พระเจ้าช่วยโอ้ตัวใหญ่ด้วย อืม
ตัวแรกตัวแรก
เออ นี่ครับ เบิ้งมือนะครับ อือ ตัวนี้เกือบสองโลเด้อ
อ้วนนี่ปลาคอย
นี่
สะดู
พอครับทำแขน
มึงครับหัวแตก
กลางหัว อือปลาช่อนสามเอ้ยปลาช่อนสองปลานิลห้านี่ครับสวยๆไปกับจานแป้นครับสุดยอดมือนี้ นี่เอ้ยอย่าได้เฮ็ดน้ำยานุ่มจีนครับตัวใหญ่กับสีเผาปลาคอเดี๋ยวให้เชฟบิ๊กต้มครับปลาคอเดี๋ยวมาเบิ่งกัน
<laughs>
ลุงจงกับถอนขนนกครับบัดนี้แล้วสิลาบนกพร้อมมื้อนี้ไป หลายอย่างกับเขา
บือแต่แนวกิน
กับแก้ม หลายปวด
โอ้ยใกล้กันอะไรกันเห็นแขวกูซะ
บอกเขาในเฮ็ดหยังในนี่เมนูหยังในมื้อนี้คุณจง
นี่เห็ดน้ำยาข้าวปุ้นครับ
น้ำยาข้าวปุ้น
อืม
แล้วก็เผา
เผา
แล้วก็ปลาคอยหยังนะ
ปลาคอ
ต้ม
จากต้มต้ม
บ่ต้มกะลาบแล้วเนาะ
อืมต้มก็ได้
ถ่าจะถ่าเชฟบีก่อนแล้วลุงจงชำแหละก่อนครับตอนนี้
มือมีด
อืม อันนี้ข้าวๆตรงลุงจงเฮ็ด
เนี่ย อันนี้เปื้อนๆข้าวๆเลย
เออ โอ้ตัวใหญ่ครับ เฮ้ยตัวนี้ ปาดโอ้
เอาดีมันออกครับ
เผาเกลือเนาะตัวนี้
เผาเกลือ
จาน อือหือ
เผาแม่มสุกดีๆเลย
อ้วนตับเลย
อืม สุกเลยโยนให้มากิน
อืมลูกกับสาบกินให้หมากิน ปลาคอ นี่ครับปลาต้มเรียบร้อยครับต้มใส่น้ำปลาแดกเรียบร้อย ต่อไปเราจะไปปั่นครับใส่กับเครื่อง อันนี้เป็นเครื่องครับกระชายพริกข่าตะไคร้ครับ แล้วไปลูกโจงลาบนกนี่
โอ้ย กลัวปลาแล้วมายังยังไม่ให้ซับนกอีก
เอา ในปลาอะไรยังมีนกอีก
อะไรเนี่ย
นะหอมไหม
อ๋อ
อืมกินหี
หามือกินหี โอ้สูเด้อ
อ่าลูกจงสับนกลาบนกจานแป้นดังไฟ อ๋ออันนี้นี่สูตรลูกจง ลาบไก่ใช้ก้านกล้วย
อืม
ไม่บูแมนลาบนก
ลาบนก
เออ ลาบนกลาบนกครับเนี่ยลาบนกใส่ก้านกล้วยคุณว่า
อืมการกล้วย
เออ นั่นละ
สูตรอาจารย์เขา
อืม ซับบาทนี่ นี่
สับใส่กันเลย
เออซับใส่กันเลย ลาบนกใส่ก้านกล้วยครับท่านผู้ชม อืม อยากคำมืดแน่เด้อมือนี้ครับไปหากินมามันเกิดเลยคำ
อืม ไปซื้อตลาดได้กี่แล้ว
เออซื้อตลาดได้กินแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงจงด้วยนะครับ
อืม
ไอ้ครัวหลังบ้านนะครับ อืม
ซับตะเดี๋ยวซับนกก่อนอย่าลืมซับตะไคร้เด้อ
เออ subscribe น้ำเด้อต่อไป
เออ นี่หัวตะไคร้กับนี่เนี่ย
อืม เอาเชฟบิ๊กต้มปลาครับนี่โอ้อยากบืดแน่นะครับนี่ต้มปลา เชฟบิ๊กมาต้มปลาให้กินแล้วครับ เออ ต้มปลานิ่นครับปลาคอครับใส่กันเลยหัวปลานิ่นครับ เออนี่แบบบานๆเลยดิเตาฟืนครับแซ่บ
เฮ้ย
ๆโอ้ยเฮียแหละพุ่นกิ่งไปพุ่นเรา
ไปแล้ว
อืม
ไหวน้ำบ่เป็นดอกมึง
น้ำมันน้อยแล้ว โอ้เต็มหม้ออาญาเอา
โอ้
อืม
เป็นไหนมือใหม่อ่อนหมด
เออ
อืมบ่ถึงบ่เจ็บ
บ่ได้แก่เนาะ โอ้ย
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
อืม
โอ
ตกใจ้หมด
ตัวนี้ย่างไง
เตรียมหมัวครับปลาธรรมชาติไปยิ่งมากมื้อนี้ นี่คือใหญ่คักเด้อในกระมังเหรอ
ใหญ่เนาะวันนี้กินโลโลกว่าแล้วเนี่ย
โอ้โลมีโลมีโลสองโลสามอ่ะ
อ๋อ
ตัวนี้จะเผา
เฮ้ยโอ้โหของดีตัวนี้
เฮ้ย
พุ่งพุ่งประคอตัวเนี่ย
เอ้ยอันนี้อันนี้ไม่อร่อยเอาทิ้งอันเนี้ย
เอาได้
เอ้ยใส่ใส่ใส่
เอาน้ำใส่อีกไหมล่ะเดี๋ยวให้มันเดือดตอนน้ำใส่อีกไหม
เออ เดือดก่อนน้ำจะขาว เอา
เอา
เอานี่
อันนี้ไว้เผาครับ
เออนี่ไปเผา เป็นไงลูกพี่
จุ๊บอยู่นั่นเนี่ย
ปลายิ่งมากมื้อนี้เป็นไงรสชาติเนื้อชิมเนื้อหวานบ่
สุดยอดครับ
อืม
สุดยอดครับ
แน่นอน เอ้ยนี่เครื่องเคียงครับขนมจีนครับ เอ้ยเครื่องเคียงเพียบนี่ต้มปลา
ครับ
แนมกล่องนี่บุ เอ้ยดังนี่
ยัดยัดไส้ก่อนครับเอาพระอีตู
ปลาเผา
ปลาเผา
ปลา คือตัวใหญ่ถึงบาทนี่กลัวเว้ย
ยัดเข้าไป
อืมปลาเผาครับพี่น้องบูด
สามสิบ
โตบักใหญ่รถ
สามสิบแปดโล
สามสิบแปดโลว่าสัน อืม ปลาเผาเกลือ เออยัดเข้าไป อืม
เราจะบอกเข้า
ปลาเผารอบเด้อครับอืม นะบาทเนี่ยไป
ไป โอ้ย ไฟหัน ไฟยังเป็นบทบทท่านได้ติดอยู่
แนว
หาทานซะดีกว่า
สุกสุกอยู่
ขางเงินวะ ไปปนขางเงินเนาะ เงินไหนมีทาง
ไฟหมอดพี่น้อง ให้ลุงจงผัดไม่บาทนี่ อืมละบาทนี่พี่น้อง ต่อไปเราจะย่างปลานิลเผาเกลือครับ
นี่เผาเกลือ
นี่ลุงจงได้แล้วปลานิลเผาเกลือ นะ
บ่มีสูตรยัง
ใส่เลย
ไปใส่เลย
อืม โอ้โห
อย่างต้องอย่างทางหัวก่อนนะครับ
นี่ ลงไปแล้ว
อืม
นี่ครับปลานิลตัวใหญ่ๆเกือบสองโลอ่ะ อืม โอเคแล้วเราดูกันต่อไปเอาครับปลาเผามาแล้วครับ
มา
อ่ะ เผาเกลือลุงเกดเดี๋ยวลุงจงเออเออเอา <coughs> โชว์ดู นี่ นี่ปลาเผาเกลือครับลุงจงไปโอเค
มันฮ้อน
เมนูท้ายครับสำหรับคำขึ้นนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกคน อ่า
มากินปลาน้ำกัน
มากินปลาน้ำกันลุงจงบอกเขาเนี่ย
อือหือเกลือมันเค็ม
เออ ไป ใน
คือบ่มีผักเคียงอ่ะ
สวยงามครับ
ผักเบิด ไม่รู้ไม่รู้ไม่กินอิ่มแล้ว ให้เบิ่งพ่อบ่กินให้เบิ่งดอกอิ่ม